สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม ตอนนี้อยู่ที่แท้งน้ำเขาสูงนะครับผมแท้งไผ่6 เมตร ถัง3000ลิตร2ใบนะครับ นี้วันนี้ทีมงานเตรียมเทพื้นคอนกรีตนะครับตัวนี้จะเป็นพื้นคอนกรีตสำหรับวางถังนะครับที่จะ สำรองน้ำไว้ใช้นะครับผมใน บ้าน ที่เป็นห้องเช่านะครับข้างบนฝั่งนั้นนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน ระบบน้ำต้องเป็นถังแบบนี้นะครับตัวนี้จะใช้ทั้งหมด12ใบ3000ลิตร12ใบ สำหรับพื้นคอนกรีตข้างล่างนะ ก็คือจากน้ำประปาแล้วก็จะสูบเก็บไว้ที่นี่นะตอนนี้กำลังเตรียมพื้นที่นะครับจะเทพื้นคอนกรีต นะครับ แล้วก็จะ ใช้ submerse ดูดขึ้นหอถังตัวนี้นะครับใช้โซลาร์เซลล์นะครับดูดขึ้น อันนี้ก็ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วครับฝนหมดแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างสะดวกหน่อยนะครับ เมื่อก่อนก็จะติดขัดหน่อยนะครับ หากท่านใดสนใจนะงานแท้งน้ำงานโซลาร์เซลล์ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมจองคิวหรือว่าพูดคุยกับทีมงานเราได้นะครับที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์